วัสดีครับพบกับผมช่อง TopStory นะครับ วันนี้เนื่องจากสถานการณ์โควิดเราไม่สามารถไปไหนได้ก็จะมาทำอาหารกินกันนะครับ ก็เมนูของวันนี้ก็คือคอร์นดอกนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะว่าทำยังไง โอเคครับ ครับและวัตถุดิบของเราในวันนี้ก็คือไส้กรอกไก่นะครับ หรือว่าเป็นไส้กรอกหมูก็ได้ แล้วแต่ชอบนะครับ แล้วก็จะมีไม้ จะเป็นอันนี้จะเป็นมอสซาเรลล่าชีสนะครับ นี่ครับ แล้วก็จะเป็นยีสต์นะครับ อันนี้จะเป็นยีสต์สำเร็จรูปนะครับ นี่ครับ เป็นตัวยีสต์ใช้ประมาณ สามกรัมนะครับ แล้วก็เกลือประมาณหนึ่งกรัม น้ำตาลนะครับสิบสี่กรัมนะครับ แล้วก็ น้ำเก้าสิบกรัม ไข่หนึ่งฟอง แล้วก็แป้ง อันนี้เป็นแป้งอเนกประสงค์นะครับ หรือถ้าไม่มีก็แป้งโกกิก็ได้ ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบกรัม แล้วก็อันนี้เกล็ดขนมปังสำหรับทอดนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการทำกันเลย โอเคครับ ขั้นตอนแรกครับ แล้วก็เอาแป้งมานะครับ ใส่น้ำตาลนะครับ ใส่เกลือ แล้วก็ใส่ยีสต์นะครับ เดี๋ยวตอนท้ายคลิปจะมีเกร็ดความรู้เกี่ยวกับยีสต์นะครับ อย่าลืมดูนะครับ โอ้โห โอเค แล้วก็เติมน้ำไปเลยนะครับ คนให้เข้ากันก่อนนะครับ โอเคครับ เราได้แป้งที่เนียนแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะพักแป้งตัวนี้นะครับ ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับ เป็นการพรูฟนะครับ ทำให้แป้งขึ้นฟูอันนี้อีกครึ่งหนึ่งนะครับ โอเค แล้วก็มาแรปไปก่อน โอเคครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเตรียมไส้กรอกกับชีสกันต่อนะครับ ก็ แกะมาเลย เราก็วัดดูไซส์นะครับ ประมาณนี้ ขนาดประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวผมจะทำทำแบบให้เป็นสองชั้นนะครับ มันจะได้ texture เวลากินนะครับ แล้วก็เสียบเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราก็เสียบจนเสร็จนะครับ โอเคครับเราได้เสร็จแล้วเดี๋ยวต่อไปก็ไปชุบแป้งแล้วก็ชุบขนมปังนะครับโอเคครับ โอเคครับจากแป้งที่ได้ทีนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาคนอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็จะมาชุบแล้วก็เตรียมทอดได้เลยนะครับ โอเคครับเราก็ได้แล้วนะครับเดี๋ยวก็พักไว้นะครับ ที่เวลาเราเก็บขนมปังนะครับถ้าใส่กล่องใหญ่ๆเงี้ยเวลาเราคลุกเงี้ยมันจะไม่หกออกไปข้างนอกแล้วก็สามารถเก็บไว้ใช้อีกได้นะครับโอเคครับก็ไปคลุกกันต่อเลยนะครับ โอเคครับเราคลุกเสร็จแล้วก็เดี๋ยวก็ไปทอดกันต่อเลยนะครับ โอเคครับขั้นตอนการทอดเราก็เตรียมตั้งกระทะนะครับตั้งน้ำมันนะครับ ก็ให้อุณหภูมิร้อนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบองศานะครับหรือว่าทอดไฟปานกลางนะครับ ครับในระหว่างการทอดนะครับก็คอยพลิกแล้วก็คอยดูนะครับว่าไม่ให้มันไหม้นะครับ ให้สีทอดออกมาครับเป็นสีเหลืองทองนะครับ ในระหว่างการทอดนะครับถ้าเกิดชีสนะครับที่เราห่อไว้ครับห่อไม่ดีก็มันก็จะไหลออกมานะครับต้องระวังให้ดีนะครับถ้าชีสเริ่มไหลออกมาแล้วก็สามารถตักขึ้นมาได้เลยครับ โอเคครับเราทอดเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปก็จัดลงจานเลยนะครับ นี่เลย ร้อน นี่นะครับอันนี้ผมจะไม่ราดซอสลงไปนะครับเผื่อในกรณีที่คน อาจจะไม่ชอบนะครับ นี่ โอเคเรียบร้อย ลองชิมดูก่อน
อืมอร่อยเป็นชีสอร่อยชีสอยู่ข้างใน
อืม จิ้มซอสมะเขือเทศด้วยอร่อย ชิมดู
ชีสยืดด้วยนะ
อืม อืม ยืดจริงๆ โอเคครับ กลับมาช่วง สาระท้ายคลิปอีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้ก็จะเป็นเรื่องของยีสต์นะครับ ก็ตัวยีสต์นะครับ คือมันจะเป็นเชื้อราชนิดนึงที่สามารถใส่ในอาหารได้ แล้วก็สามารถกินได้นะครับ ไม่ต้องกลัวว่ากินแล้วจะไป ทำร้ายร่างกายหรือว่ามีผลเสียนะครับ ตัวยีสต์นี่เองครับก็คือจะใส่ในพวกขนมปังนะครับทำให้ตัวขนมปังมีฟองอากาศ หรือมีรูอากาศมีโพรงอากาศทำให้เนื้อขนมปังมันนุ่มฟูนะครับ ก็กินได้นะครับ ส่วนอาหารของยีสต์นะครับที่ชอบกินนะครับ ก็จะเป็นน้ำตาลนะยีสต์จะคู่กับน้ำตาลครับ ถ้าเกิดยีสต์อยู่กับเกลือนะครับ มันจะทำให้การจะเติบโตมันช้าลง แล้วก็อาจจะทำให้ยีสต์ตายได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องใส่น้ำตาล ผสมลงไปในอัตราส่วนที่เหมาะสมนะครับทำให้ยีสต์มันเติบโตได้นะครับ โอเคครับ ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ